สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าๆครับ มายังตลาดเทศบาลนะครับ ใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับ มากับเด็กน้อย บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ยังบ่ฮ้อนพอปานใดครับ
ถามได้ค่ะแม่ มาถามก่อน
ไม่กัดจ้าไม่กัดจ้าดูก่อนได้จ้า ห้าบาทสิบคูณร้อยสิบคูณร้อย
อืม ครับแม่
ขอบคุณนะคะ เฮ้ย
ครับ
ทำไมไม่ใส่ขึ้นช่ายพริกไทย
ของกินหลากหลายครับพี่น้อง มีหมดสุอย่างครับ
ร้อย เจ้าบอกว่าใจเข้ามาคนเหมาเอาเจ้าที่มาสั่งเครื่องขายได้จังไหน
สวยหอม ว่ะ โอ้มึงปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง เป็นไร เจ้าบาทครับ ยี่สิบบาท เอาอันนึงครับพี่
เนื้อราคาเดียวกัน ห่อสี่สิบบาทสามห่อเช้ากับขายครับ
เดินเดินเดิน
เอาว่าเส้นตะลุ ขายน้ำอ้อยสดยี่สิบครับ
น้ำอ้อยสด
อ้อยปลูกเองนะครับผม
อ๋อ น้ำอ้อยปลูกเอง
ครับผม
อ๋อครับ
ส่วนมากเขาเจ้า ไม่ค่อยเห็นหน้าผมหรอกผมเดินตลาดสองสามหมื่นครั้ง
ครับ ครับ มื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งตลาดเช้าครับก็ สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ